สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับฉายเดี่ยวนะครับ วันนี้ อาจารย์โบ้ฉายเดี่ยวจะปรับพื้นที่นะครับ มันยังเอียงคะเลเทอยู่นะครับ ก็มาวิ่งคะนาด้วยแล้วก็ปรับพื้นที่ด้วยนะครับ ก็เราเคยมาเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ มันยังไม่สมบูรณ์ดี ที่เราทำถนนนี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปวิ่งคะนา อันนี้วิ่งไปบางส่วนเมื่อเช้านี้นะครับ อาจารย์โบจะดันไปไว้ทางนู้นมันสูงหรือเปล่า ไม่รู้นะเห็นเขาอ่านหน้าดินว่าตรงเขียวๆน่าจะต่ำนะครับ บริเวณนู้น แต่ตรงนี้ผมว่าต่ำนะตรงนี้บริเวณหน้าเราเนี่ยนะครับ แต่บริเวณตรงกลางที่เขากำลังพาดินไปนะครับ มันสูง ตอนนี้ก็ปรับราคาขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชม เป็นชั่วโมงละ800แล้วก็ไถน่าจะ250แล้วมั้ง แต่ก่อนนี้ไถอยู่ที่230นะครับ ปรับขึ้นหมดครับ ข้างๆบ้านก็ขึ้นกันหมดแล้วครับ ออกจะเป็นคล้ายๆดินทรายนะครับ ผสมดินทราย สุดรอหนีแล้วครับ เกไม่ยอมมานะครับ อาจารย์โบให้อาจารย์โบมาคันเดียวนะครับ บริเวณแถวนี้ก็จะทำได้ประมาณ2ครั้งนะครับ ได้นาปีกับ นาปังนะครับ หน้าน้ำก็ท่วม วัดดวงนะครับ แต่นี่ก็เดี๋ยวก็เริ่มทำนะครับ เตรียมพื้นที่ทำได้เลย พื้นที่ข้างๆนี้ก็เขา ปั่นแล้วนะสูบน้ำทีนี้มันจะซึมเข้า ทางนาพื้นนี้นะครับ ก็เลยต้องรีบมาปรับพื้นที่แล้วก็วิ่งคะนา เดี๋ยวเวลา เราจะทำนี่น้ำจะซึมเข้ามานะครับ ก็พอมีแหล่งน้ำนะครับ มีคลองอยู่ด้านหน้าเลย ติด พื้นที่เลยสูบเข้านาได้เลยนะครับ ตรงนะครับ พื้นที่ติดกันกำลังปั่นเลยนั่นน่ะเนี่ยน้ำมันจะซึมเข้ามาถ้าเรา ไม่ทำก่อนแล้วจะ วิ่งคะนาไม่ได้นะครับ ก็เริ่มไถพลิกหน้าดินใหม่นะครับ ดินยังไม่พอ ก็ต้องอ่านแนวดินดีๆนะครับแหมถ้าพลาดไปนี่ยุ่งเลย วนกลับไปกลับมาดันกลับไปกลับมานี่เจ้าของนาโวยแน่ คือห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ เอาละครับ เริ่มพาดินไป ด้านริมคลองแล้วนะครับ โอ้นายก เพราะว่าตรงนั้นเขาระบายน้ำออกนะครับ เวลาหว่างไอ้ระบายน้ำออกตอนจะเกี่ยวอะ ระบายตรงหน้ารถนะครับ มีท่อลอดไปหาคลองนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะพอเปล่านะครับ เพราะไถพลิกหน้าดินไปเที่ยวเดียว ถ้าไม่พอก็ต้องไถพลิกหน้าดินแล้วก็พาดินไปใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเราเกลี่ยดินให้เรียบอย่างเดียวนะครับไม่ไถนะครับ เฉพาะอันนี้ นี่ผมว่าจะ กลับ น่าจะเย็นเองนะครับวันนี้เพราะว่าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย คาดว่าประมาณ 3-4 ชั่วโมงที่ไหนได้น่าจะเป็นวันน่ะดูแล้ว ตอนนี้เริ่มเกลี่ยแล้วนะครับ วางใบด้านหน้าถอยหลังกลับ ด้านขวามือเรานี่เริ่มใกล้เคียงแล้วนะครับ นี่เกียร์กลับแล้วครับเริ่มใกล้เคียงแล้ว ก็พยายามจะให้ท่านผู้ชมชมหลายๆมุมนะครับ ตอนแรกผมมองว่าด้านนี้มันต่ำนะครับแต่ไม่ใช่เขาบอกว่าด้านนี้สูง ตรงกลางก็สูง แต่ว่ามันต่ำนิดเดียว ก็เดี๋ยวเกลี่ยมากบไว้ครับ นะครับจะสังเกตนะครับถ้ามันใกล้เคียงแล้วเขาจะเกลี่ยกลับเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ไถนะครับเขาปล่อยไว้อย่างนี้เลย ก็รถปั่นทีเดียวเลยครับสูบน้ำมันก็ใช้รถปั่นปั่นทีเดียวเลย เริ่มเกลี่ยทีละนิดละหน่อยแล้วนะครับเพราะว่าใกล้เคียงแล้ว เดี๋ยววิ่งด้านข้างอีกนิดนะครับก็เดี๋ยวเอาดินไปแปะไว้ที่มันได้ระดับแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะทางนู้นจะสูง เดี๋ยววิ่งแปะแล้วก็โรยๆดินไปด้านนี้นะครับนี่ด้านหน้าเรา มันมีคูน้ำนะครับชายต้นไม้เขียวๆน้ำ ในอันนานี่ก็จะซึมลงไป เดี๋ยววิ่งแปะเหยียบให้เขาหน่อย เนี่ยครับด้านขวามือมีคูน้ำนะครับ น้ำในอันนานี้ก็จะซึมเข้าไป เดี๋ยวต้องวิ่ง แปะเดี๋ยววิ่งให้ลึกๆนะครับ เอาวิ่งแบบข้างเดียวนะครับ นี่ลั่นมาแล้วครับ เอาลึกๆเลยน้ำจะได้ไม่ ซึมลงไปในคลองนะครับในคูน้ำด้านขวามือเรา ก็ยิ่งวิ่งลึกก็จะเจอดินทรายนะครับท่านผู้ชม เนี่ยจะสังเกตได้เห็นเป็นขาวๆนะครับ เนี่ยดินทราย ถึงว่าน้ำมันรั่วง่ายเหลือเกิน มันซึมเข้าไปหาคูน้ำหมดนะครับซ้ายมือเรา ความลึกได้นะครับ เดี๋ยวดึงดินด้านขวามือเรามาโปะ แล้วก็เหยียบนะครับ เริ่มใกล้เคียงกับถนนแล้วนะครับ ใกล้เคียงกับของเก่าแล้วดึงสูงๆแล้วก็เดี๋ยวไล่เหยียบนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องใช้ความเร็วหน่อยนะครับ เพื่อจะสาดดิน ขึ้นถนนนะครับต้องด้านซ้ายมือเรา นี่เกียร์บนถนนช่วยด้วยนะครับ เวลาฤดูฝนนี่ท่วมหมดนะครับ นี่แถวนี้บนถนนนี่ไม่เห็นเลยท่วมหมด นี่ดูอาจารย์โบ้ใช้ความเร็วนะครับ ถ้าไม่ใช้ความเร็วก็เดี๋ยวดินไม่สาด ไม่พุ่งนะครับ อ้าว นี่แหละครับก็ให้ ดินมันเสมอถนนนี่ครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเหยียบอีก เดี๋ยวมันจะต่ำไป ใช้บานาน่าเกียร์กลับแล้วนะครับ ต่อไปก็ไล่เหยียบนะครับ ไล่เหยียบชายคันนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ วิ่งตัด เนี่ยครับ ก็เป็นอันจบสิ้นนะครับสำหรับ การทำงานของเราวันนี้กลับบ้านตะวันหน่อย มีทั้งวิ่งคันนาแล้วก็ปรับพื้นที่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับบ้านตะวันพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ